วันนี้เราจะมารีวิวเคสกันนะคะ วันนี้ก็คือเป็นเคสของคุณพี่อายุ ห้าสิบเก้า ปีนะคะ ก็เข้ามาปรึกษาด้วยหน้าไม่กระชับ หางตาเริ่มตกตาดูคว่ำค่ะ แล้วก็มีร่องแก้มร่องน้ำหมาก หน้าดูไม่สดใสนะคะ เราก็เลยมาแก้ไขให้คุณพี่เขาด้วยการทำ facelock สองช่วงค่ะ ก็คือ facelock ช่วงบนช่วยแก้ปัญหาบริเวณหางตาที่ตกค่ะ ให้ดูกระชับเปิดมากขึ้น เปิดองศาตาทำให้บริเวณกรอบคิ้ว กรอบตัวหางตายกขึ้นค่ะ แก้ปัญหาตรงหน้าส่วนกลางก็คือทำให้ตัวร่องแก้มดูตื้นมากขึ้น แก้ปัญหาหน้าส่วนล่างโดยการยกตัวชั้น สมาสนะคะ กระชับขึ้นค่ะ แล้วก็ย้ายตัวกระเปาะไขมันให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมขึ้นค่ะ ทำให้หน้าเราดูเก็บเป็นตัว V มากขึ้นนะคะ จากหน้าที่ดูเหลี่ยมๆทำให้หน้าเราดูไม่สดใสค่ะ ทำให้มันดู V แล้วก็เป็นรูปหน้าที่หวานมากขึ้นค่ะ หลังจากที่ทำแล้วก็ดูเด็กลงมากจากอายุ ห้าสิบเก้า แล้วว่าลดลงไปเกือบ ยี่สิบ ปีเลยค่ะ